ครับวันนี้เราจะมาสาธิตเครื่องสูบน้ำ เป็นเครื่องสูบน้ำแบบพกพาเป็นเครื่องยนต์2จังหวะติดกับปั๊มหอยโข่ง ท่อดูดขนาด1นิ้วครึ่งท่อส่งน้ำขนาด1นิ้วครึ่งครับ อัตราการไหลอยู่ที่ 15,000 ลิตรต่อชั่วโมง ครับเดี๋ยวเราลองติดเครื่องเลยครับ ครับสนใจติดต่อได้ที่บริษัท KSN Capital จำกัด ที่เบอร์โทร 0820048990 ครับ